พ่อสอนให้ปิดทองหลังพระถ้าปิดไม่ทั่วพระจะงามทั้งองค์ได้อย่างไรปิดด้านหลังมากๆวันหนึ่งก็ล้นไปด้านหน้าเองจริงหรือทำดีไม่มีใครเห็นไม่เป็นไรข่าวลือเกินจริงไม่แก้ก็ได้คิดแบบนี้บางทีก็ไม่ถูกลูกผู้ชายวัยหนุ่ม ติดตามพ่อแม่ไปทำงานในที่ห่างไกลอย่าว่าแต่คนจะเห็นเลยรูปภาพยังไม่ค่อยถ่ายไปเรียนหนังสือวิชาทหารก็ไกลข้ามทวีปในยุคโนโซเชียลไม่ได้เซลฟี่ไม่มีนักข่าวตามไปไลฟ์ไปรบเป็นทหารไม่มีรูปเก็บไว้มากมายวันนี้เมื่อถึงเวลาต้องรับภาระหนักก็ยังชอบปิดทองหลังพระอยู่เหมือนเดิมความช่วยเหลือยามวิกฤตช่วยทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำ ส่งอาหารส่งเงินมหาศาลร,รถพยาบาลส่งลูกน้องไปช่วยแก้ปัญหาบ้านเมืองทำงานตอนกลางคืนไม่ให้วุ่นวายก็พ่อสอนให้ปิดทองหลังพระก็ทำตามสไตล์ที่ถนัดไม่เคยแก้ข่าวคนนินทาไม่รู้เมื่อไหร่ทองจะล้นมาด้านหน้าแต่เชื่อว่าคำสอนของพ่อไม่เคยผิดจะปิดทอง ระพัดดีมาไม่ทท้อถอยคอยสร้างสิ่งที่ควรไม่เรรวนภาวะผวะวังคิดกังคอ